บอนยังไงยังยังนั่งจนนะ ใส่ละใส่ใส่ใส่ละ ใส่ยังแน่ยังแน่บังดูบังดูใส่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 บังอยู่
นี่นี่นี่
นี่นี่ใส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 ่
นี่ปลาเข็ง
ใส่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 
มาเบิ้งมาเบิ้งมาเบิ้ง
ว้ายอย่าปะเข่งอย่าปะเข่ง
นี่จะปลาเข็ง
ว้ายอย่าปะอย่าปะโอ้ยวู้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 
แมนเบิดเลย
แม่นบ่เลยแม่นเลยไปจิกี้กี้ไปไปเอากูมาใส่เร็ว
เอาอยู่บ่นี่
ฮะ
ไปนี่เสียง
ใส่ละพุ่นน่ะพุ่นน่ะเต็มอยู่พี่น่ะ เอาลดแล้วพี่น่ะบูดบ่อย่าโอ้ยเหยียบปลาตาย โอ้ยพี่ดิพี่ดิพี่ดิปลาบืนปลาบืน
เอาอยู่บ่
ปลาบืนปลาบืนเอาโลดเอาโลดปลาโลดเอาโลด เก็บไปไปไปเอากูมาใส่เร็ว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  แม่นเบิดละนี่ปลาบืนเบิดละนี่ ไปเอาปลาใจเท่ปลาปลาเร็ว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  พี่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  โอ้ย พี่น่ะเต็มอยู่ ปืนไปใส่นอปลาเฮานอนี่ เอาเลยว้ายใส่ยากี
ปลาปลา
ว้าย
ปลาเด้เด้เด้
เว้ย
ว้าย
โอ้ยยางเหยียบเว้ย
เร็ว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 
ยางเหยียบยางเหยียบโอ้ยปลายังมองดู
เร็ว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 ปลาเข็งปลาเข็ง
ปลาบืนปลาเข็งไปอีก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  ตุยไตตุยไตตุยไตดินดินไปดินมาอยู่นี่ ใส่ละพุ่นดิบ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 ดิโอ้ยเหยียบปลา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 
เว้ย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 
ปลาบืนปลาบืนปลาเข็งปลาเข็งโอ้ยพุ่นน่ะ โอ้ยโอ้ย
เออ
โอ้ยไปมาเลยไปเลยไปพยายาม
ไปไปไป
พยายามตรงครับพยายามดีครับไป อาแมนเบิดเลยบ่หุ่นน่ะเจ๊กี โอ้ยมันสิไปใส่นอนี่สิไปทางใดนี่เฮ้อ
โอ้ยหายักไว้อยู่หัน
อ่ะโอ้ยไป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  ไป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  บืนไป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  มีแต่ปลาเข็งตัวนี้ ใส่เฮากียายกียายกีไปใส่เฮา
ไปไปไปยามตรงยามตรง
ยามตรงดิ
ยามตรงเอา
ไปไปตรงเฮาอยู่ทางไหนนอ
ทางนี้
โอ้ยอันนี้กล้วยยายเท่ยายเท่บ่อยู่เว้ย
ว้ายมันจะกระปู
ใส่กระปูเต็มเลยบ่
เพ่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 บังเพ่คุณ
ใส่ ใส่กระปูน่ะ
นั่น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 
ใส่
นั่น
โอ้ยเอามาเก็บเอาบ่อไว้นี่แหละเนาะมุดบ่อยาก
โอ้ยเก็บไปยังมาอึดไปอยากคุณ
มุดบ่อยากจะกินยังมาเอาเนาะโอ้ยพุ่นน่ะ ใส่
นั่น
แม่นเบิดเลยบ่ใส่
นั่นนั่นลงหูเลย
โอ้ยลงหูเบิดละเนาะโอ้ยกระปูเต็มอยู่บ้านอะมามาฝนมานี่ โอ้ยกล้วยเพิ่นกับบุญนะไป ใส่ใส่ตรงเพิ่นเบิ่ง กระปูหลายบ่เนาะเพิ่นยามแล้วบ่มื้อเช้านี่ แต่ว่าฝนเริ่มตกมันก็สิได้อีกอยู่เด้นี่เนาะ เออ พุ่นน่ะน้ำก็ไหลสาๆเดี๋ยวมันมันล้นบ่นี่น้ำล้นบ่ น้ำลงท่อ เออมึงดูมึงดูกับปูได้บ่ เอาลงไปยายกี้ลงไปไปฝาก พี่มิกกี้โตโต้ไปเฮาไปเอาไปฝากไทยนิคมในมือนี่เนาะ โอ้ยฝนตกดีครับฝนตกดี กล้วยก็งามวงตรงเต็มอยู่นะกล้วยเฮาเนาะอันนี้อาทิตย์ที่แล้วหมอเก่งมาทำการขุดไอ้ เสียหญ้าบักสมโอครับนี่เสียหญ้าบักสมโอไปเรียบร้อยแล้วนี่หญ้าก็คือสิงามอีกเนาะฝนตกใส่เนาะ กล้วยก็งามใส่ได้แต่กล้วยนู่นครับกล้วย อ่ะไปใส่ยายกี้ คุณนะครับกล้วยครับกล้วยกล้วยโอ้ยเข่าปีนี้งามงามงามคุณนะครับ ได้บ่ได้บ่ได้กระปูบ่ มึงดูมึงดู อ้าว เป็นตาบ่ เสียงน้ำไหลไหม
หาทางลงหาทางลง
หาทางลงตี โอ้ มะพร้าวใบไหมแก้ไขเรียบร้อยแล้วใส่ไอ้โอ้ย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 มันมืน โอ้ยคนน่ะปลาเข็งเด็ดโดดดงดงออกเบิดก่อนตัวนี้ โอ้ยามตรงยามตรง
เขาพูดหน่อยเล่น
ฮะกระปูน้อยกระปูใหญ่ โอ้ย โอ้ย ได้บ่ได้บ่
ได้หรอจ๊ะ
สิได้บ่ได้บ่ เอายามดูเสียงน้ำไหลครับน้ำล้นเนาะนี่เนาะ ปอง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  โอ้ มึงดูมึงดูมึงดู โอ้ยมันคือเหียมันหลุดโอ้ย มันมาได้ใส่แหละมันคืออยู่ทางนั้นตะบานคือพอเขาไปในตรงห้องบัน มันหลุดบ่ โอ้ย
หาบ่ลงตรง
บาบ่ลงตรงออกเบิดว่าได้จ้อย โอ้ย
ปลามันขึ้นมันบ่มันปลามัน
ปลาขึ้นบ่
ลง
ปลาขึ้นบ่นี่ อ่ะปล่อยมันไปซะปล่อยมันไปซะนี่
ปลา
อ่ะไปไปให้แต่ปลาเข็ง
เอ้วประธานน่ะเขาจะมาเบิ่งเอา
ไปไปไป เออไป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 มันบืนขึ้นนี่นี่เนาะ
มันกำลังยืน
มันบืนขึ้นตัวนี้ฝนมานี่มันบืนขึ้นไปปลาเข็งไป โอ้ย ยายที่เอาไปก่อนล่ะ แต่มีอีกจักตรง
หุ่นบนพระเจ้าอยู่
ไผ
พระเจ้าอยู่ทาง
โอ้กล้วยน้ำว้ายักษ์มันออกเครืออีกแล้วได้นี่เนาะยายกีเนาะ คุณนะครับน้ำว้าเพิ่นสะสางเรียบร้อยแล้วครับรอบๆริม กล้วยคันแทนาตรงนี้ครับคันแททองคำฮอตรงนี้เนาะ กีได้บ่ได้บ่ บ่หมานเลยใส่ยายที่เอาไปก่อนแล้วโอ้ยไปไปขึ้นมาขึ้นมา โอ้ย
โอ้ย
นอนนี่คือหลายทีละนี่เด้
เออ นี่กล้วยเล็บมือนางด้วยนี่
กล้วยเล็บมือนางนี่นอก็ดกดีเด้เนาะโมเมน้เจ้ากูนอบ่กอนี่นะ
โอ ใช่ล่ะคุณเนาะ
เออคุณได้ปลูกบ่คุณได้ปลูกบ่
โอ้นี่เดี๋ยวคือเอามาหาก้นเอา
คนเอาแม่ซ้ำซ้ำมันอันนี้เด้
อืมเพิ่นว่า
ซ้ำดินมันอันนี้นะฝนตกใส่ให้
เออ
เออใส่ของยายเทสิดิฮะ
เดี๋ยวบักไล่นึงเนาะ บักไล่อัน
มันจักนอนี่บักหลายนอนี่นี่นะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
โอ้
เก้าสิบสิบเอ็ด
ไปไปเบิ่งกิจการเฮาสิขยายตรงไหนเนาะยายกีคอนแท้ทองคำที่ห้าเนาะหวานเนาะ
มา อืม
อันนี้คือตัวอย่างกันแท้แรกกันนี่นะเนาะโอ้
กำแพงในฝัน
เอาเอาขายได้เงินจักบาทล่ะ
โอ้ได้ร้ายแล้ว
ได้สู้มือเลยวะ
ไอ้คู่มือเฉลี่ยให้
ได้เงิน ฮะ
เฉลี่ยมือละร้อยสองร้อย
เออขนาดเพิ่งเรื่องปลูกมือละร้อยสองร้อย ใส่เฮาไปทางไหนเฮากล้วยเฮา
มามา
คันแท้ทางไหนเฮา
มาเลย
โอ้ยป่าปูก็เต็มน้องเต็มหน้าจนขี้ข้านกินเลยบ่
ฮะ
ปล่อยมันไปเลยขี้ข้านกิน
โอ้ ไม่อยากแล้ว
<laughs> ไม่อยากแล้ว <laughs> เอ้ยฝนตกดีครับนี่ไฟวาอีสานแห่งแรกเนาะบ้านเฮาอุดมสมบูรณ์
เดี๋ยวเฝ้าเอามันคุณขอไม้ป้ามันจังหวะ
เออเห็นมันตัวใหญ่ๆก่อนเนาะ
เออ อันอันเจสอนเจสอนเขาลดลงจังเอา
อืมอืมมันจะมั่นตี
อืมมันจังมัน
ช่วงนี้มันมันบ่มั่นตี
มันบ่มัน ฝนตกแล้ววะ
ปลาบืนมาสั่นเลย <laughs> มันก็บืนมันก็สลาดเนาะคนบ่อยู่มันก็ฝ่าบืนหนีเนาะ
มันก็ตกอยู่ตลอดเลยล่ะตกกับมันอยู่ด้วยล่ะ
เออเออโอ้ยกล้วย เท่ตัวนี้นะ
คิดจะคนหรือว่ามั่ง
เออนี่เนาะกล้วยแล้วเนาะปลาเฮาเฮาปลูกได้จักต้นเฮาปลูกเพิ่ม หาร้อยต้นฮอดบ่
คอยบอกเฮ้ยเอา มันกัดมันสิเบิดไปน้ำแล้วเดี๋ยวมันเฮ็ด
ปลูกไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวยังวางระบบน้ำใส่เนาะ กล้วยก็ออกหวีหลายได้เลยเนาะผุนเนาะ
อืม
โอ้ยผุนนะเฮา มีขายเสมอตัวละกล้วยนี่นะ
โอ้
โอ้นี่เดี๋ยวเฮามีน้องน้ำเฮานี่
ต้นแห้งอยากได้
ไปทางไหนเฮาทางไหนเฮานี่ดิท่อเฮาเอาท่อท่อท่อเฮาสิว่างท่อทางไหนดีว่า
อืม เอาอีเตียน
เอาเอาถือไปน้ำโหลดถือไปน้ำโหลด
นี่
ถือไปน้ำโหลดเพื่อเอาไปปลูกน้ำเนาะ อ่ะฮะเดี๋ยว
เฮ้ยอันนี้ก็ขีดขีดพวก
กล้วยไข่ดิกล้วยไข่สองนอเด้นอหน่อยๆนี่ไป
อืม
ไปยะกี้
นี่แล้ว
นี่แล้วดีโอนี่ตีกล้วยเฮาคันแททองคำที่ห้าเฮาสิขยายกิจการไปทางไหนแน่ยะกี้
โอ้น
พูนฮอดพุ่นบ่ห่วยนับเบิ่งดูบ่แม่นฮอดร้อยเศร้าหรือบ่นี่ฮะ
ฮอดพุ่น มันก็สิบ่ถึงร้อยอยู่ติ
แถมจะ
หรือว่ามันมันห่างอยู่บ่
ที สามแถว
อืมหนึ่งสองสามสี่ สี่แถวด้วย
โอ้คันแท้ทองคำเดี๋ยวเขาจะวางระบบน้ำใส่เนาะเดี๋ยวมาเฮ็ดน้ำใส่ให้
เออ
มันก็ไหลจากจากใส่เดี๋ยวได้นี่นะ
อืม
ปลูกแล้วว่าเลยตี
แต่เบิดละเด้
สี่แถวสี่แถว
เออ
นับมึงดูนับมึงดูแถวแถวละแถวแถวหนึ่งมีจักต้นนับมึงดู
หนึ่งสองสามสี่ห้ากับตัวนั้นอืม
หาหาแถวบ่
อืม อืม
เอาย่างไปย่างไป กล้วยน้ำว้าบ่เลยบอกคือมีหลายกล้วยเฮา
นี่บัดคือ
โอ้ยกันมันงามกับสิแบบ สุดยอดได้ตรงนี้เนาะคันแท้เฮานี่เนาะ
โอ้โห
เห็นมาแต่น้อยเด้จะคิดจะปลูกแต่โดนแล้วนี่ยายกี้สุดยอดวิสัยทัศน์เอ้าตรงนี้ก็บ่มีนี่
เออเออ
นี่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 เอามาปลูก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 
โอ้มันหวานเนาะ อันนี้ใช่บ่
ไปไปเอามาใส่เอามาใส่เอาเอามาปลูกเอามาปลูกไปแล้วไปไปไปขุดมา ปลูกอีกยายกี้ปลูกอีกขุดเลยเอาขุดเลยเอา เอากล้วยไข่ละ สุกขุดไปเลยได้เดี๋ยวจะไปขุดกล้วยมาปลูกใส่เฮา เออ สามร้อยมันได้สามร้อยเนาะ สามสามร้อยหกสิบห้าต้นดีกว่าสิขายมือละเครือเนาะ มุมเนี่ยว้ายหน้ามันก็บืมบืดว่ายากนี่แหละ เราคอยรอต่อระบบน้ำน้องนี่เนาะเอามาใส่นี่กล้วยอุ้ย ปลูกหญ้าไปผลละบานเอาบ่งามกันมันหูไปครับ เอามีน้ำเนาะมีน้ำปลูกได้บ่ทุกอย่างอันนี้เอาขุดไปเลยได้กี่ติดยังอยู่บ่ ปลูกไปปลูกไป ไปเอา แล้วมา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 แล้ว สี่ต้นสี่ต้นสี่ต้นก่อน ปลูกไปอีกเลยปลูกไปอีกเลยยายกี้ปลูกปลูกปลูก ฮะ โอ้ยโอ้ยยังดอกมันบ่อยู่เอาไปเอาปลูก เอาลงเลย ปลูกเลยปลูกเลยเสร็จแล้วไปทางบนไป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  ไปมาไปยายกี้ลงปลูกลงปลูกไป
อันนี้ก่อน
อันนี้ก้อนนี้ก้อนนี่นี่สองหลุมนี่ห้องไป นี่สี่ต้นนี่สี่ต้นเอ๊ะเสียมใหญ่ๆเขาจะไปใส่เว้ย เอาพอแล้วพอแล้วพอลงลูกดอกไป เออลูกอีกนิดนึงอยู่มันนอนใหญ่อยู่ มันนอนใหญ่อยู่มันนอนใหญ่อยู่ ไป สามร้อยต้นสามร้อยหกสิบห้าต้นเฮา บอกยายกี
บ่
คุณลุมใส่กับเหยียบเหยียบเลยเนาะ
เออ
เฮ้ยหาแรงมากว่างระบบน้ำแค่หดน้ำมันก็ได้กินแล้วเนาะกล้วยเฮาเนาะเอ้ยมันต้องปลูกยากคันแท้ทองคำเฮาเห็นบ่ล่ะอ้าวไป อีกต้นนึงอีกต้นนึงเดี๋ยวมาสี่ต้นนวดนี่เดี๋ยวมาสี่ต้น ไหลกล้วยยายเทมาปลูกด้วยนี่มา อ่ะเอาหลุมนี่หลุมนี่ยายกีขุดอีกแน่นี่
อาศัยเอาใบมัน
เออใบมันก็ขายได้เด้
ปลากิน เอาไปเอาใบให้ปลากิน
เออ
อืม
เอาขุดอีกขุดอีกแน่หลุมนี่ขุดอีกแน่เออไม่ต้อง
อุ้ย
เออสับยังบ่ หินบ่
บ่หัก
เอาอีก อีกโอ้ยขุดง่ายๆสิขุดยากอย่างเนาะยายกีเนาะ
อืม
ปลูกไปเฮาใช่ปลูกไปฝนตกใส่บ่ดีดินขุดง่ายปะยัง เดี๋ยวแต่ว่างระบบน้ำได้กินแน่นอนเลยน้ำเฮาก็บ่บ่อยาก เอาพอแล้วเนาะ มา นี่เดี๋ยวหมอเก่งปลูก เอายายกีโอ้ยเอาอีกบ่
เอาอีกอีก
มันตื่นโพดไปเอาอีก มันมันใหญ่อยู่มันนอใหญ่อยู่อันนี้มันเป็นดอกเงามันใหญ่อยู่เงามันลึกเงามันลึก หรือคุณอยากคุณอยากเอาเงาหน่อยก่อนบ่
เอาหน่อยก่อน
เอาหน่อยก่อนเนาะอันนี้เอาไว้ก่อนเอาหน่อยหน่อยเอาหน่อยหน่อยหน่อย เอาต้นหน่อยเอาต้นหน่อยนี่เอาหักหน่อยนี่มาโอ้ย นี่
โว้
นี่ดิขุดมากเหรอ
ผมมี
หลากมันลอยเด้เขาต้องขุดมาขยายปลูกเพิ่มนี่แค่นี้เนาะเอาไปถมเลยเฮาถมถมถม ถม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  ง่ายๆปลูกง่ายๆปลูกง่ายๆมันต้องปลูกยากมันต้องขุดลึกเลยนี่น้ำ พร้อมแล้วเออพายุสิเข้ามาอีกอยู่หลายลูกอยู่ดอกช่วงนี้ เฮาบ่ตัดใบได้บ่
บ่ได้
เป็นหยัง
มันสิล่มพัดสิพาดต้นล่ม
โอ้ตั้งแต่ดอก
เออตัดออกตัดออกอืม
เออเออแม่นบ่
อืม
ไงค่าเดี๋ยวมันบ่ตัดออกใบจังซี่นะ
ให้ข้าวเดียว
เออ
ปลูกใหม่ๆล่มพัดมันสิพาต้นล่ม
ปลูกใหม่ๆนี่ ต้องตัดใบมันออก
เออหากันบ่ทันได้อยู่ดิน
โอ้เคล็ดลับของยายกีนี่เนาะ
อืม
ถ้าเบิ่งถาที่ตามต่อเนาะหวานเนาะ
อืม
ไปขุดอีกหลุมทางบุญ
ใบมันก็ดึกลงให้ปลากิน
ใบมันก็เลือกลงให้ปลากิน
เออ
โอ้ สลัดเนาะสลัด
กำไรเบิด
เออตัดใบมันก็ลงให้ปลากินเนาะ เอ้ยมาดูแลดีๆเด้อดูแลดีๆเด้อ ได้กินได้กินสามร้อยหกสิบห้าต้นคันแท้นี่เนาะ
โอ้ยคุณ
ปุ่นปุ่นอีกสองหลุมไปขุดอีกสองหลุมนี่แล้ว แล้วก็ออกมาใส่ปลูกมาป่าไปไปต่อไม้มานี่เก้าต้นครับยี่สิบต้น
วันนี้วันนี้เศร้าต้นค่ะ มากับหมอ
มาทีละเทือครับ ห้ามนะครับดินมันแข็ง ได้อยู่ลากลากมีนิดนึงไปอายากี่มือทองปลูกครับครับ ปลูก
เอาเอาเอา
ไปเอา อันนี้ได้น้ำว้ายักษ์น้ำว้ายักษ์ปันประเทศนี่กูสายพอจะขุดได้อุ้ยหน่อเถอะ นี่
โอ้โห ทำไมฝีมือจริงๆ
อ่ะขี้เกียจเอาลากออกเอาหมดเลยยากี่บ่ได้ขุดลึกกว่านี้อีกนะ
เออถ้า
โอ้โหหลุมปลูกกล้วย
เบิ่งต้นกล้วยต้นเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ใหญ่
เออกล้วยบ่ต้องขุดลึก บ่ได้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 ตื่นโพด
เอาเป้า เอาตามที่
อ่ะ
นอกกล้วยทั้งนั้นเลย
อืม ดูแฟนหมอเก่งนะคะ อันนี้คุณหมอมาปลูกเองค่ะ
ครับนี่แหละ
ขุดเองปลูกเอง กับคุณแม่ดารา
ลึกๆตรงนี้ลึกๆมาคุมงานมาคุมงานนี่ มือทองปลูกกล้วยยายกี่ อ่าพูดดีครับพูดดี ตัวนี้คุณลึกเนาะขุดพอดได้นี่คือบริเวณยากหรอก ปลูกกล้วยสำคัญคือน้ำ
กล้วยสำคัญคือน้ำ
เออหน้าแรงมากห้ามขาดน้ำ
วันนี้ร้อยยี่สิบต้นค่ะ
ร้อยยี่สิบต้น หืมมันมีทอตัว
ลูกหลานพ่อใหญ่พุทธาผ้าขยัน ขยันหอดยันหมอ
เออ
คันนี้จะ
โอเคเลยโอเคเลย วันนี้เราร้อยยี่สิบต้นรอดูติดตามได้เลย
อืม โอ้ยาวเป็นทิวเลยนะคะ
อ่า
อ่าปลูกกล้วยเอาเท้าเหยียบเหยียบเหยียบพนักงานขุด
ตีนเหยียบ เหยียบเหยียบ
เหยียบอ่ะ
เหยียบ
โอ้
เหยียบ อ่ะ เล็บมือนาง
อ่ะเล็บมือนาง
อ่ะอันนี้พันพระเทพ โอ้ยเฮ็ดหยังผีเจี๊ยบเฮ็ดหยังนี่ ขุดหยังกันน้อ
โอ้ยสิพากันปลูกกล้วยค่ะ
เล็บมือนางเนาะเล็บมือนางเอาขุดมันได้เด้อเอาอีก
โอ้ย
โอ้ยเสียมก็ได้เอาไหมเอาไหม เอา ได้ว่าได้ว่า
อ่ะ
เสียมเท่เสียมเท่ปลาเข้าไปปลูกกล้วยเล็บมือนางเนาะไว้กินปีหน้าเด้อเฮาเนาะ
กินปีหนาไว้กินปีหนา
ไม้ตายเด้อเดี๋ยวไปปลูกทางบุญ คันแท้ของพ่อใหญ่เฮานี่เห็นแต่หน่อยๆเด้อคันแท้นั่นนะ อ้าวหนูเจี๊ยบพี่หนูเจี๊ยบ ยายกีทำอะไรทำอะไรกัน
โอ้ยมาปลูกกล้วยดูฝีมือคุณยายขุดค่ะคุณยาย
กำลังขุดทองคำ
เออกันแท้ทองคำที่ห้านะครับกล้วยน้ำว้าร้อยยี่สิบต้น
เอ
ต้นนี้ต้นที่ร้อยยี่สิบปลูกโดยคุณหนูเจี๊ยบ กล้วยน้ำว้ายักษ์พันประเทศจับไว้เลยตรงนี้เลยนะครับปีหน้ามากินได้เลยอีกปีหนึ่งมากินได้เลยยี่สิบห้ากันยาปีหน้าหกห้า
หน้ามากินได้เลยนะ ขายของไปมีกล้วยมา
เออ มีทั้งหนอมีทั้งกล้วยเลยนะครับที่ไร่พุทธาคำพูนแฟมิลี่ใครอยากมาจับจองก็มาได้เลย ยายกีอยู่หน้าตลอดโอเคเล
นี่ โอ
ย
้
มาเลยมา
ได้กินลูก
อ่
เลย
แน่นอนค่ะ
าได้กินแน่นอนได้กินแน่นอน
บอกกันยากีบอกเก่ง
เออยายกีเป็นไงบ้างครับวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบต้นเฮาเป็นยังไงปลูกกล้วยเฮาเป็นยังไงครับ
ปลูกแล้วแล้ว
โอ้ยเมื่อยบ่
บ่
เฮ้ยเป็นยังไงอ่ะ
คนง่ายง่ายกลปึ๊บเหยียบปั๊บ
เออ ขุดปุ๊บสองสามเดือนกับตีนเหยียบลงหลดเนาะเรียบร้อยแล้วต้นกล้วยอ่าฝากติดตามส่องหมอเก่ง Channel นะดูบัดนี้
อย่าลืมติดตามส่องหมอเก่ง Channel เด้ออีกเดือนหนึ่งสิผ่านไป
ฝากติดตามช่องหมอเก่ง Channel
เออ เดี๋ยวเดือนหนึ่งมาอัปเดตให้ดูเนาะขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ